อ่าฮะ ยะฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้พบกับผมปอนฮะ วันนี้จะมาเล่น combo กับหนุ่มน้อย คู่หูประจำคลิป ไปเลยมาร์ค <laughs> ป่ะ เออเกลียดภาพโปรไฟล์มันขยับได้ ไม่ อิจฉาโว้ย ไม่มีตังค์ มาวันนี้เราจะมาทำ combo Allain กับ Butterfly กันนะครับ รีบพลิกก่อน <laughs> รีบพลิกก่อน <laughs> ว่า สวย มา เราจะมาเล่น comp นี้กัน Butterfly กับ Allain อ้าวเขามาด้วยกันมามาร์ค <laughs> เขามาด้วยกันว่ะ เราไม่สนด้วยเราจะเล่นอย่างนี้ไหม <laughs> ไอเทมฉันเป็นไอเทมธรรมดาที่มีคุณภาพมากๆ พี่รอได้เงินก่อนพี่จะเติมซื้อคิริโตะไป อยากได้คิริโตะอ่ะ อยากได้มากๆอ่ะถ้ากูไม่ได้เสียดายมากเลยนะ ใช่ไม่ได้กูเสียดายมากๆแอร์จะร้องไห้ ดูผมแรงโกทุกคน <laughs> ดูไว้ทุกคนผมแรงโกเว้ย <laughs> ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นนี่เอาแท็บออมเล็ตปิดไว้เอาแท็บออมเล็ตปิดไว้ <laughs> สายล่างก็หวีไว้นะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนตัดคลิปค่อยเอา <laughs> อะไรมาใส่ <laughs> ไปเลยครับคุณผู้ชมฮะจังหวะนี้ครับวิ่งขึ้นเลนบนไปแล้ว มาจะฟาร์มแดงก่อนเหรอไม่ฟาร์มฟ้าก่อนนะ โอเคมา เดี๋ยวช่วย แล้วทำไมหัวเขียวกันนะ <laughs> หัวเชื้อรา หัวเชื้อรา ชึบปึ๊บไปละ bye bye เฮ้ยเลนบนทำไมมันมาสองตัวล่ะเฮ้ย โล โล อย่าบูลลี่ฉันฉันอยู่แค่คนเดียวปุ๊บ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 อ่ะแย่งเวลกันไปเลยแย่งเวลกันไปเลยเฮ้ยจุ๊บสไลด์เอื้อ มาร์ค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  อาดูอินเสีย skill หนึ่งนะ โอเค ไปไหนไปไหนไปไหนไม่ให้หนีมานี่มานี่ไม่ให้หนี ไม่ให้หนีมานี่ มานี่ เพื่อนมานี่มานี่ มานี่ มานี่มานี่มานี่ <laughs> กดอาดูอินยับเลยว่ะมาร์ค ปี๊บ เลือดครึ่งหลอดนะครึ่งหลอดนะไหวอยู่นะ เฮ้ยอาดูอิน vs อาดูอินว่ะเฮ้ยอาดูอิน มาไปเลยไปเลยมาไปเลย <laughs> ไปเลย ไปแล้วไม่อยู่แล้วไปแล้ว <laughs> ลาก่อนเพื่อน เฮ้ยอุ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 ้ยสามตัวสามตัวอุ้ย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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไม่อยู่จริงแล้วอันนี้ไม่อยู่จริงๆแล้ว ไม่ได้ว่ะหิวคีบว่ะ อดไม่ได้ว่ะ อดไม่ได้ว่ะหิวคีบว่ะ ตาเบอร์สตีม ฮึบไปละ มาร์คมาเร็วมาร์คมาเร็วมาร์คมาเร็ว มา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  มาเอาอาดูอินได้แล้วมา มามาร์ค ไปเลยอีคุเซไปเลยโอเลโนทานสตาร์เบอร์สตรีม <laughs> อันนี้เขาไม่ได้เรียกลุม <laughs> เขาเรียกคอมโบไม่เรียกลุมนะจ๊ะ ฮึบปึ๊บ โอ้ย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 มา ตีกีไม่โดน เฮ้ยมาระวังโลกมาระวังโลกระวังโลกอุ้ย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 ขังขังขัง ขังขัง เมื่อกี้ซีเดียวโดนขัง เฮ้ยมาโคตรฮาเลย มันบินด้วยมันบินแล้วมันบินไม่ออก คิริโตะนะรู้จักจุดอ่อนทุกอย่างไงล่ะ จิบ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 ปึ๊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 บ มาเฮล โอเค มาเข้าเลยมาเข้าเลยมาเข้าเลยเข้าเลย Starburst Stream เอื้อ <laughs> skill ไม่โดนนะมันระยะมันอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวว่ามันจะอีกนิดเดียวมันจะโดนแล้วว่าจะได้ฮิวเลือดอะแย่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  ไม่คือเมื่อกี้มันนี่คือ มัน ประเด็นคือมันไม่ได้อยู่ตรงที่ว่ามัน6หรือ8เว้ยประเด็นคือมันอยู่ตรงที่ว่า skill หนึ่งอ่ะมันเกือบโดนเว้ยมันระยะมันสุดระยะพอดีเว้ย เอ้ยมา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 ไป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  go you show must go on bitch ปึ๊บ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  มาร์คไม่ แตกเลย ถ้าคลิปนี้ถึง20ไลค์ฉันจะพากย์เสียงมิกกี้เมาส์ทั้งเกม <laughs> ปึ๊บปึ๊บปึ๊บขอตีนกแล้วกันเนาะ Starburst Stream ปิ้วปิ้ว Starburst Stream อู้อู้โดนลัดโดนลัด โดนลัดจิ้งเหลนอะ มาอาดูอินมา อีกสักรอบ ฮึบ สวยอีกที Counter Strike ฮึบปุ๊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 บ Starburst Stream เฮ้ยจ้า นี่แน่ เป็นไงมาร์คโคเท่ คาป้อมมันเนาะ คาป้อมเนี่ย <laughs> โอ้ยล่างเล็บไปขี้เลย <laughs> ไม่นะ อีก15 วิ15 วิ เคลียร์กลางก่อนเคลียร์กลางก่อนไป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 มากลางเลยก็ได้มากลางเลยก็ได้มา เดี๋ยวเราไปวิ่งเดี๋ยวเราวิ่งไปพร้อมกันก็ได้ปะ มาวิ่งไปพร้อมกันเลย มาร์ครู้ใช่ไหมมาร์คไปสู้มาเลยมาร์คอีเค สวยมาร์คสวยมาร์คสวยมาแล้วมาแล้วโอ้ย <laughs> ถอยกูถอยแล้ว <laughs> โดน stun เราไม่เล่นละ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไปละ เฮ้ยจืบ Starburst Stream เอ้ยได้ดันบนไปเลย ขอกลางแล้วกันเนาะ ไม่ยอมไม่ยอมครับน้องๆไม่ยอมครับไม่ยอมครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะแตกจะแตก <laughs> เอาบนไปเลย เฮ้ยมาร์ค <laughs> ไม่ จู่ๆมาร์กก็โยนเกมไม่เห็นก๊อตเหมือนเมื่อวานเลยมาร์ก ไม่เห็นก๊อตแบบเมื่อวานเลย26 kill อะเมื่อวานแหละ เราสองคนก็แบกได้เว้ยมาร์ค เฮ้ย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 มาละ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  มาละมาละ ไปอีกเค อีเคโอเลโนทานไม่โดน <laughs> มันกะจังหวะแดดออกเอ้ยบนแตกบนแตกบนแตกไอ้บนแตกไอ้ ถ้าบนแตกมึงต้องตาย แน่นอนว่ามึงต้องตายอดูอินมึงตาย ตาย ตายฮึบสไลด์นี่แน่โดนมูนแฟดโดนมูนแฟดหลบอะไรไปไหนเอ้ยมันจุกมันจุกนี่แน่ไม่ให้จุก นี่คือความไม่ยอมแพ้ไงล่ะ ดาบของฉันอ่ะไม่ได้มีไว้เพื่อปกป้องแต่มีไว้เพื่อสังหาร มารับหน่อยมารับหน่อยมารับหน่อยรู้อยู่ตรงพี่รู้อยู่ตรงพี่อุ้ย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 อะไรอะไรอะไรครับอะไรครับอะไรอะไรอะไรอุ้ยเฮ้ย ตาเบอร์สตรีมตาเบอร์สตรีมไอ้จะแตกอุ้ยไอ้เฮ้ยเพื่อนไอ้สวยสวย ได้เลือดได้เลือดได้เลือดไม่แน่ อย่าตีกู <laughs> อย่าตีกูนะ ดาร์กอย่าตีกูนะกูตายนะ มาดูเลือดดิ น่ารักที่หายเลยดูเลือดดิมา ดูเลือดดิน่ารักที่หายเลยโอเค เกือบตาย รอดได้ไง ฉันไม่เข้าใจมาแล้ว เพื่อน เพื่อน โอ้ยเพื่อน เอามารอรับหน่อยรอรับหน่อยมารอรับหน่อยโอเค อุ้ยอุ้ยไปแล้วครับพี่น้อง ไอ้มาร์คมาเข้ามามาเข้ามามาเข้ามา มาเข้ามาอ้าวชิบหายแล้วครับ <laughs> โดนผิดตัว มาร์คมาร์คฉันกำลังไปช่วยมาร์คพี่กำลังไปช่วยมาร์ค อย่าตายนะมาร์ค อุ้ยอุ้ยขอโทษครับขอโทษครับโกเมนโกเมนโกเมนนะซ้ายโกเมนนะซ้ายตาย เอื้อ มาร์ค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 จ๋า มาร์ค อ้าว ลูดิดลูดิดพี่อะลูดิด มาแล้ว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 มาร์คมาร์คอดทนไว้มาร์คมาร์คอดทนไว้มาร์คอดทนไว้ มาฉันจะล้างแค้นแทนนายเองไปเลย อึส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 อย่าไม่โดนไอเฮียโคตรไกลเลย โอ้ ขอโทษขอโทษ ไปแล้ว มาเคเลนหน่อย เคเลนให้หน่อย ฉันมาตามจองร้านจองผ่าน ไปเลย มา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  come on มา มาเราต้องได้เว้ย เราต้องได้เว้ย มาเราต้องได้เว้ย อย่าไปกลัวมัน อย่าไปกลัวมัน มาไป อีกเค โอ้ยโอ้ยโอ้ยโคตรแรงเลย ยังโคตรแรงเลย กันซีซีแต่ไม่กัน damage กันซีซีแต่ไม่กันโดนล็อกก็โคตรแย่ด้วย 2 1มาร์ค เราไปอีกรอบอ่ะ <laughs> เราไปอีกรอบอ่ะ ไปด้วย ถ้าโดนล็อกฉันจะเป็นคนช่วยเอง ฉันรวยที่สุด และตอนนี้ไอ้มาร์ครวยที่สุด อ้าว ไม่ฉันยังรวยวะ แค่เดินตามฉันก็รวยแล้วงั้นหรือ damage เริ่มมาแล้ว เอ้ยเอ้ยมาร์คมาร์คเอาปะมาร์คเอาปะเอาปะ รู้เลยรู้เดี๋ยวรู้ดีกว่ารู้ดีกว่า มันมา มันมานะ มันมานะ เฮ้ย ไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ยจุเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมามาโดนล็อกแล้วมาพี่โดนล็อกแล้วพี่โดนล็อกแล้วพี่โดนล็อกแล้วมาตาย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 นี่แน่ โอ้น่ากลัวเหลือเกิน ไปแล้วน่ากลัวเหลือเกิน5 4 3 2 1ต้องโดนสักทีต้องโดนสักทีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตาเฟิร์สสตรีมเอ้ยเอ้ยไอ้จะ นี่ เก็บหมดน้องๆ เท่ มา เท่ เท่ โคตรเท่เลย โดนสวนเลยเนี่ยเท่ไงก็คนมันเท่อะ ก็ดูอารันมันไม่ออกของแท้งเลยไงฉันแท้งฉันออกของแท้งด้วยไง มันคืออารันอะมัน damage มันมีอยู่แล้วมันแรงด้วยเราออกของถึกนิดหน่อยพอ ทางที่ดีเป็นของรถ cooldown ก็ดีเวลาใช้ Moon Flash มันจะได้บ่อยๆว่าไงครับ เฮ้ย ไม่นะ ฉันอยากได้มั่ง ฉันอยากได้บ้าง ฉันอยากได้บ้างอ่ะแต่ฉันไม่มีตังค์ ไม่นะ เขาจะมาขิงเราทำไมฉันไม่เข้าใจ เฮ้ยนี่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 ช็อตนี้ช็อตนี้เคาน์เตอร์อย่างสวยนี่ไงโอ้โห ใครบอกผมโยนผมไม่เคยโยนมันเป็นแผน น้องมาร์กเนาะ ใครบอกเราโยนมันเป็นแผน ใครบอกผมโยนคุณผู้ชมผมให้พูดใหม่ ผมไม่เคยโยน ว่าไงอลันหนีไม่ได้ดิหนีไม่ได้ดิโดด เฮ้ยจะ โฮ horizontal ปุ๊บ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 ไปละ แม่นามาร์ก แม่นานุ้งกระลอกของเราตายไปแล้วหรืออ้าวยังไม่ตายนี่หว่า เอกาโอนาดาเรบา การตุจะฮิตโม จิบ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  เรากลับมาเซตเป็นเอามังกรดีกว่าไหม เนี่ยก็เดี๋ยวเรา มารอเอามังกรเนี่ยเรามาเซตกันไหม เอ้ยมาเคลียร์ล่างก็ได้นะ เคลียร์ล่างก็ได้นะ ตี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 มาแล้ว ตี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  ตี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  ตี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  ตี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  ตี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 เอ้ยเฮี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 ยโคตรแรงเลย มันโดดทีหลังมันแรงกว่า ได้ ได้อยู่ได้อยู่เอ้ยสวยสวยสวยเพื่อนสวยน่ารักโอ้โหเก็บหมดเก็บหมดโอ้โห เราไม่เท่ว่ะมาเอาโดนเขาบอก แล้วก็ขอจบคลิปคอมโบคู่กันไว้แต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ หวังว่าจะได้รับความสนุกจากพวกผมนะขอบคุณมากฮะ